เครือข่ายโอทอปถึงตุดังเชื่ออัน มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัดโดยมีผู้ ไป ตึกพรงศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเมียน รู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานนะเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า โครงสร้างและบทบาทของเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือข่ายโอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดปทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปจังหวัด กิจกรรมและขอปาทอเครือกรมดักปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเซียร์รังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซีดีพาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาด โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัต ที่เลยยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปถ้วยนั้นจังหวัดคัดเลือกผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อส่งเสริมการพัฒนา และพัฒนากูลักษณ์จังหวัด